ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยวมาเจอกันในข้อที่ 6 นะครับ ห่างหายไปนานเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวมาทำไว้จะได้ไม่ดองคลิปนะครับเผื่อคนไหนมีใกล้ๆสอบอย่างนี้นะครับ หาคลิปตัวไหนไม่เจออยากให้ตัวไหนเอาขึ้นมาก่อนก็บอกได้นะครับ จะได้ข้ามไปทำเรื่องที่มีคนดูก่อนนะครับ มีคนดูก่อน เอาละครับทุกท่านครับมาดูกันที่ข้อ 6 ครับ Determine the force ครับ in each member ของ truss นะครับ และก็บอกด้วยนะว่าแต่ละ member นี้เป็น tension หรือเป็น compression เป็น tension หรือเป็น compression ตัวนี้สำคัญเนาะ เดี๋ยวข้อต่อๆไปจะได้อ่านหลายๆ ข้อเราก็เห็นแล้วแหละว่า ในคุณสมบัติของวัสดุนั้นมันรับแรง tension กับรับแรง compression ได้แตกต่างกัน มันต้องนะครับ การที่วัสดุในแต่ละ member รับแรง tension กับ compression ต่างกัน มันมีความจำเป็นสำหรับการออกแบบนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าถ้า set P1 เท่ากับ 600 set P2 เท่ากับ 400 แตกต่างจากข้อ 5 นะครับ ข้อนี้ P2 มีค่านะครับ ไม่ใช่ 0 แต่เดี๋ยวก่อนแหละเพื่อความง่ายนะครับ เพื่อความง่าย เราก็พยายามไปหาตัวไหนบ้างที่เป็น zero force member ความหมายของการเป็น zero force member ก็คือว่าถ้ามีแง่ง 2 แง่งเข้ามาล่ะครับ มีชิ้น 2 ชิ้นเข้ามามาต่อกันล่ะครับ ถ้าเกิดเป็นจอยจอยหนึ่งมี 2 ชิ้นเป็น collinear อีกชิ้นหนึ่งมาเสียบตรงกลาง อีหนูนี่นะคะ อีหนูที่มาเสียบตรงกลางระหว่างเขาเขารักกันอยู่ดีๆ ตัวนี้เป็น zero force member เลยนะครับ เป็น zero force member แน่นอน แต่ความหมายกันต่อไปก็คือว่าถ้าเกิด 2 แง่งออกมาต่อกันครับ ออกมาต่อกันเป็นมุมมุมหนึ่งออกมาต่อกันเป็นมุมมุมหนึ่งมุมเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ ประเด็นที่สำคัญมาก็คือต่อว่า ถ้าเขาออกมาเป็นมุมมุมหนึ่งในลักษณะนี้ครับ ออกมาเป็นแค่มุมมุมหนึ่งในลักษณะนี้ 2 ชิ้นนี้จะออกมาเป็น zero force member ทันที เอาละครับ กลับไปทบทวนนะ คนไหนไม่รู้ว่าชิ้นไหนเป็น zero force member อยากให้ทุกท่านกลับไปทบทวนตอนที่เราพิสูจน์กันมานิดหนึ่ง ประเด็นที่สำคัญครับ ผมเห็นแล้วครับที่จุด B นี้ ผมขออนุญาตซูมไปที่นะครับ การที่เรารู้ว่าชิ้นไหนเป็น zero force member มันง่ายต่อการคิดคือคิดเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดในห้องสอบจริงๆ ไม่มั่นใจว่าชิ้นไหนเป็น zero force member ก็ทำทุกๆชิ้นแหละครับ แต่ก็จำไว้ว่าถ้าเกิดมีพฤติกรรมอย่างนี้ครับ เกิดพฤติกรรมอย่างนี้คือ 2 ชิ้นเป็น collinear ถ้าคิดและพิจารณาออกมาจะได้ทันทีว่าชิ้นที่เข้าไปแทรกกลางจะกลายเป็นนะครับ เป็น zero force member เป็น zero force member ครับทุกท่านครับ 2 ชิ้น collinear เห็นไหมฮะ มองไปที่จุด B 2 ชิ้น collinear กัน มีชิ้น member ชิ้นหนึ่งมาอยู่ตรงกลางคือ BG ทุกท่านก็รู้แล้วว่าแท้จริงแล้ว F ที่เป็น FBG นี้นะครับ F ที่เป็น FBG ชิ้นนี้เป็น zero force member ทันที เมื่อเป็น zero force member ก็ลดรูปเขาหน่อยค่ะ จะได้ง่ายต่อการพิจารณา พอลดรูปเสร็จแล้วปั๊บไปดูกันที่จุด G ครับ 2 ชิ้นมากระทำกันทำมุมกันเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันทำให้ 2 ชิ้นนี้ 2 member นี้เป็น zero force member ทุกท่านครับ ถ้าเขาเป็น zero force member ก็เขียนไว้หน่อยนึงเป็นที่ระลึกครับ เขียนไว้เป็นที่ระลึกว่า member ของ member นี้ F นะครับ GA มีค่าเท่ากับ FGC ครับ เป็น zero force member วงกลมไว้สักเล็กน้อยครับ วงกลมไว้สักเล็กน้อยจะได้รู้ค่าของมัน ตัดออกครับ ตัดออกนะครับลดรูปของมันจะได้ออกมาสละสลวยสวยงาม ทุกท่านครับการที่ 2 เส้นนี้นะครับ การที่ member 2 member นี้นะครับ เอาละนะครับ เอาละครับ การที่ 2 ชิ้นนี้ครับทุกท่านครับอยู่ใน collinear กัน ก็แสดงว่า member BC กับ member BA นั้น ถ้าอัดอัดทั้งคู่ครับ ถ้าอัดอัดทั้งคู่ เท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้าอัดอัดทั้งคู่ ถ้าเป็น tension ก็ tension ทั้งคู่ เอาละครับ มาเห็นเป็น collinear เหมือนกันให้ที่จุด D แต่บังเอิญนะครับว่า collinear ต้องไม่มีแรงภายนอกมากระทำอย่างนี้นะ ถ้ามีแรงภายนอกมากระทำอย่างนี้ชิ้นนี้ไม่ใช่ zero force member แต่ว่าความสำคัญของที่จุด D นี่อยากให้เห็นคือการตั้งแกนครับ เพราะว่าที่ P2 เนี่ยมันกระทำในแนวตั้งฉาก เราเลยบอกว่าถ้างั้นผมขออนุญาตพาทุกท่านไปดูกันที่จุด D ก่อนเลยในการพิจารณา คิดไปทีละจุดครับ คิดไปทีละจุด ที่จุด D เหมือนจะคิดไม่ได้แฮะ เพราะว่ามี 2 สมการสลับ method of joint คือ sigma fx กับ sigma fy แต่บังเอิญว่าไอ้จุด P นี้นะครับ จุด P นี้มันอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ ค่อนข้างน่าสนใจ เมื่อเราไปพิจารณากันที่จุด D ครับ พิจารณากันที่จุด D เราจะเห็นอะไรบางอย่าง ทุกท่านครับ เพื่อไปพิจารณาที่จุด D ครับ เขียน C ผมขออนุญาตซูมเอาออกนะครับ ซูมเอาออก เขียน free body diagram ครับทุกท่านครับ เขียน free body diagram ที่จุดนี้ ประเด็นที่สำคัญคือมันอยู่เฉียงเฉียงอย่างนี้ครับ มันอยู่เฉียงเฉียงนี้เราสามารถเขียน free body diagram แบบเฉียงเฉียงแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะเราเห็นว่าตัวนี้เป็นแรง P ครับ เป็น P2 มีขนาดเท่ากันกับ 400 ปอนด์ครับทุกท่านครับ ตัวนี้บอกว่าเฮ้ยไม่รู้นี่ ไม่รู้เลยว่า member ตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ให้เป็น tension ก่อนครับ ผมอยู่ที่จุด D นะ ให้เป็น tension ก่อนตัวนี้ออกมาเป็น F ครับ เป็น F ของ member DF สองชิ้นนี้เป็น collinear ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ขอให้เป็น tension ก่อนแล้วกันครับ ขอให้เป็น tension ก่อนแล้วกัน นี่คือ F ครับ FDE นี่คือแรง F ครับ แต่เป็น FDC ทุกท่านครับ ผมอยู่ที่จุด D นะ ลืมเขียนเผื่อจะได้เห็นกันชัดๆ เพราะฉะนั้นมาที่จุด D ครับ ผมก็เลยไปที่ sigma F sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 ให้ตัวนี้เป็นแกน y ให้ตัวนี้เป็นแกน x Sigma F sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 ได้คำตอบออกมาเลยครับว่า ถ้าเกิด sigma F sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 นะครับ เป็น x prime ก็ได้เนาะ x prime y prime sigma F sub x มีค่าเท่ากับ 0 ผมจะได้ออกมาเลยว่า FDC นะครับ FDC ลบ F เอา sigma F sub y ก่อนก็ได้นะครับ ตาไป y ก่อนนะครับ เอาละเปลี่ยนเป็น y นะครับ FDC ลบ FDF มีค่าเท่ากันกับ 0 2 ตัวนี้นะครับ 2 นี้มีค่าเท่ากันกับ 0 คำตอบออกมาคือท้ายที่สุดแล้วครับ ได้มาว่า FDC ก็เลยมีค่าเท่ากับ FDF ครับ ออกมา 2 ตัวนี้ก่อน 2 ตัวนี้ collinear กันมีค่าเท่ากันตัวนี้นะครับ ค่อนข้างสำคัญและเก็บไว้พิจารณา ไปดูตัวต่อมาครับ ผมขออนุญาตย้ายทุกท่านไปที่ sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ0 sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 ก็เป็น sigma f แบบเฉียงเฉียงครับ ทุกท่านครับได้คำตอบออกมาก่อนเลยครับว่า ท้ายที่สุดแล้วครับคำตอบแบบเฉียงเฉียงคือ FDF ครับเป็นลบเพราะเครื่องหมายเป็นลบแล้วให้เฉียงขึ้นเป็นบวกนะครับเฉียงขึ้นเป็นบวก และก็ไปลบกับตัว 400 ครับ ลบกับตัว 400 ปอนด์มีค่าเท่ากันกับ 0 ทุกท่านจะได้ออกมาเลยครับว่า FDF มีค่าเท่ากับลบ 400 ปอนด์ไอการลบ 400 นี่ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็แค่บอกเขาว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัว tension นะ ท้ายที่สุดไอ FDF ตัวนี้มันคือ compression compression ครับทุกท่านครับ เมื่อเป็น compression compression อย่างนี้ทุกท่านก็ลบเครื่องหมายลบออก และก็บอกเขาว่า FDF ตัวนี้เป็น compression อยากแก้ไอ้ free body diagram ให้ถูกก็ลองไปแก้ดูครับว่า ท้ายที่สุดแล้วไอ้ F ตัวนี้เป็นตัวกดครับ F ใน member FDF นะครับ เป็นตัว compression เอาละครับ เมื่อได้อย่างนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปดูจุดต่อมา จุดต่อมาที่ผมอยากพาไปดูคือจุด F ครับ จุด F เพราะเรารู้ชิ้นนี้แล้วครับว่าเป็น compression อีก 2 ตัวที่ไม่รู้สามารถหาคำตอบได้แน่นอน ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่สักเล็กน้อยจะใช้วิธีการเดิมก็คือขออนุญาตเขียน free body diagram ตรงนี้ และลากคอเขาไปพิจารณาด้านล่าง โอเคนะครับ โอเคผมขออนุญาตเขียน free body diagram zoom in เข้ามานิดนึงเผื่อคนไหนใช้โทรศัพท์ในการดูนะครับ จะได้ไม่ลายตา ขออนุญาตไปดูกันที่จุด F ครับ ขออนุญาตไปดูกันที่จุด F ครับทุกท่านครับ เมื่อไปดูกันที่จุด F จะพบกันว่าเขียน free body diagram สักเล็กน้อยครับ เขียน free body diagram สักเล็กน้อย เอาล่ะครับ เมื่อมีลักษณะอย่างนี้ครับ เพื่อความง่ายที่จุด F เราสามารถผมอยากโชว์ในการตั้งแกนนะครับ ในการตั้งแกนที่อยู่ในลักษณะเป็นแกนแนวเฉียงกันกับ member เนาะสำหรับข้อนี้ผมขออนุญาตทำตั้งแกนแนวเฉียงหน่อยแล้วกันนะครับ ออกมาเป็น x กับออกมาเป็นแนวแกน x กับออกมาเป็นแนวแกน y ในลักษณะนี้แกนแนวลักษณะนี้นะครับ คนไหนไม่คล่องไม่เป็นไรตั้งเป็นตั้งฉากเหมือนเดิมก็ได้ แต่เราพยายามนะครับให้อาวุธไปเยอะๆไหนๆก็เสียเวลามาดูแล้ว จะได้มีอะไรเช็คคำตอบอะไรนะครับ เช็คคำตอบว่าเอ๊ะทำอย่างนี้ก็ได้นะ ตั้งแกนอย่างนี้ก็ได้นะครับ เมื่อทุกท่านรู้แล้วว่าไอ้ท้ายที่สุดแล้วแรงใน member FD นี้เป็นแรง compression ครับทุกท่านครับ เมื่อเป็น compression มาอย่างนี้ทุกท่านก็กดลงไปที่จุด F เลยครับ นี่เป็น F นะครับ dF เขียนไปเลยก็ได้ครับว่าตัวนี้มีค่าเท่ากันกับนะครับ 400 ปอนด์นะครับ ตัวถัดมาคือ 2 ชิ้นนี้ครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรให้เป็น tension ไว้ก่อนครับ ให้เป็น tension ไว้ก่อนออกมาลักษณะนี้เป็น F ของ member FC ออกมาในลักษณะนี้คือนะครับ F ของ member นะครับของ member F ของ member นะครับที่เป็น FE ประเด็นที่สำคัญก็ออกมาครับก็คือมันก็จะยุ่งยากนิดนึงในการดูมุมนะครับในการดูมุม ทุกท่านจ๋าทุกท่านจะเห็นว่ามุมในลักษณะนี้ครับมุมในลักษณะนี้ในแนวนี้นะครับ มุมนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่จำได้ไหมครับว่าชิ้นนี้มีค่าเท่ากันกับนะครับ ชิ้นนี้มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ครับ ชิ้นนี้มีค่าเท่ากันกับ4นะครับ ชิ้นนี้มีค่าเท่ากันกับ 4 4นะครับ 4 4 และตัวนี้ออกมาคือ3นะครับ ออกมาคือ 3 ก่อนหน้านี้เราใช้เป็นอัตราส่วน 3 4 5จำได้ไหมฮะ 3 4 5 แต่คราวนี้ผมขอเปลี่ยนเล็กน้อยครับ ขออนุญาตทำให้มันเป็นมุมง่ายๆ สบายๆ มุมง่ายๆสบายๆ จะได้ว่ามุมนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับนะครับ 53 องศานะครับ 53 องศา และจะได้ตัวนี้คือ 53 องศา และตัวนี้คือ 53 องศาครับทุกท่านครับ โอเคนะ โอเคนะครับ ตัวนี้มาจากข้อเมื่อกี้นะครับ มาจากข้อเมื่อกี้ อัตราส่วนมาจากข้อเมื่อกี้ น่าจะพอมองออก พอมองออก ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเอาตัวนี้ไปเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ จะได้ไม่เสียเวลา คนไหนดูมุมตัวนี้ไม่ออกนะครับ อยู่กับตัวเองสักพักนะครับ ทุกท่านครับ ไม่ยากมาก ไม่ยากมาก มุม 53 องศา แต่ถ้ายังดูไม่ออกก็ติดตามที่เพจได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไอ้ตัวที่เป็นรายละเอียดออกมา แต่ว่าข้อนี้เป็นข้อต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้ครับ ก็เลยพยายามไม่อยากให้มันเสียเวลามาก เพราะมันมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นแค่เล็กน้อยนะครับ ข้ออ้างของความขี้เกียจนะครับ โอเค 13 องศาหรือใครจะใช้อัตราส่วน 3 4 5 ก็ได้นะครับเนาะแนะนำให้ไปดูข้อเมื่อกี้ก่อนเดี๋ยวผมจะถ้าหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะ add ไว้ให้ add ตัวลิงก์นี้ไว้ให้นะครับ เพราะว่าคิดว่าจะทำแค่ 10 นาทีนะครับปาไป 12 นาทีละโอเค ทุกท่านครับผมขออนุญาตเป็นเฉียงๆอย่างนี้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน ขออนุญาตเฉียงๆนี้ให้ตัวนี้เป็นแกน y นะครับให้ตัวนี้เป็นแกน y ให้ตัวนี้เป็นแกน x sigma f sub x ครับ sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ0 sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 เกิดอะไรขึ้นครับทุกท่านครับ sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 ครับให้ตัวไหนดีนะครับให้ตัวไหนดีสำหรับตัวที่เป็น f นะครับให้ตัวชี้ขึ้นออกไปเป็นบวกครับ ตัวชี้ขึ้นมีอะไรบ้างล่ะครับ ตัวชี้ขึ้นออกมานะครับตัวชี้ขึ้นออกมาคือ f นะครับ f ของ fc นะครับ sin 53 องศา ไปลบของ f ของ fe นะครับ f ของ fe sin 53 องศา sin 53 องศาเช่นเดียวกันมีค่าเท่ากันกับ 0 ทุกท่านก็ได้คำตอบออกมาอีกแล้วครับว่าท้ายที่สุดแล้ว f ของ fc มีค่าเท่ากับ f ของ fe ได้มาอีกหนึ่งคำตอบ เอาละครับเก็บไว้ก่อน แต่ประเด็นที่สำคัญที่เราจะได้คำตอบมาก็คือว่าครับจะได้คำตอบมาก็คือว่า เมื่อเราไปพิจารณาดูตรงแกนครับทุกท่านไปพิจารณาดูตรงแกน ให้เป็นซิกมา f sub y นะครับซิกมา f sub y ขออนุญาตไปที่ซิกมา f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 เมื่อซิกมา f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 เราก็จะได้ว่าให้ตัวชี้ขึ้นเป็นบวกเลยได้มาว่าท้ายที่สุดแล้ว F FC ครับ cos 53 องศา แตกแรงเข้าแกน y นะครับ cos 53 องศา ไปบวกกับ f ของ fe cos 53 องศา แล้วก็ไปลบกับตัว 400 มีค่าเท่ากันกับ 0 ลบ 400 มีค่าเท่ากันกับ 0 โอเคละโอเคละรู้ว่า 2 ตัวนี้ครับ 2 ตัวนี้ f ของ FC กับ f ของ FE มีค่าเท่ากันจากสมการเมื่อกี้ เลยแปลงร่างรวมกันครับ เลยแปลงร่างรวมกัน ท้ายที่สุดแล้วตัวนี้ออกมาเลยกลายเป็นครับ 2f ของ FC แล้วกัน cos 53 องศา ลบ 400 มีค่าเท่ากันกับ 0 แก้สมการจะได้ออกมา2 member ครับ และได้ออกมาเป็นบวกด้วย แสดงว่า 2 ชิ้นนี้เป็น tension นั้นถูกต้องตามวิสัยที่เราพิจารณาแล้ว เลยได้ออกมาครับว่า f ของ FC จะมีค่าเท่ากับ f ของ FE ฮะและมีค่าเท่ากันกับครับ 333 ปอนด์ครับทุกท่าน และออกมาเป็น tension ออกมาเป็น tension 333 ปอนด์ ออกมาเป็น tension โอเค ได้มาแล้วอีก 2 ตัว ได้มาได้อีก 2 ตัว ซูมเอานะครับ ขออนุญาตซูมเอาแล้วกลับไปนิดหนึ่งนะครับ เอาละตัวหนังสือนี่ขี้เหร่เหมือนเดิมนะจ๊ะ ทุกท่านครับ ทุกท่านรู้แล้วว่าชิ้นไหนบ้างนะครับ ที่เราทราบค่า ชิ้นนี้ทราบค่า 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 ดังนั้นเหลืออีกจุดหนึ่งครับที่เราควรพิจารณาก็คือไปที่จุด C ไปที่จุด C ที่พิจารณานะครับ ขออนุญาตเขียน Free Body Diagram เหมือนเดิมนะจ๊ะ ซูมช้าๆนะครับ เพราะไปเร็วเกินไปบางคนดูแล้วก็ลายตาครับ กินเวลาด้วยนะครับ กินเวลาด้วย โอเคล่ะ เมื่อไปอยู่ที่จุด C ผมก็ขออนุญาตเขียนนะครับ แบบเดิมที่เราคุ้นเคยกันนะครับ อยู่ที่จุด C จุด C มีอะไรที่กระทำกับเขาบ้างล่ะพ่อคุณเอ๋ย อย่าลืม P1 นะครับที่กดลงมา P1 ที่กดลงมาที่จุด C มีค่าเท่ากับ 600 ปอนด์นะครับ P1 ที่กดลงมา 2 ชิ้นนี้ครับ 2 ชิ้นนี้เป็น collinear กัน ถ้าคิดตัวหนึ่งได้ก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ ออกมาตัวนี้ครับ ทำมุมเหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านครับ มุมนะครับ มุมนะ มุมตัวนี้มีค่าเท่ากับ 37 องศานะ 37 องศา อ่ะ ถ้าไม่ทันนะครับ ไม่ทัน อย่าลืมนะครับ เรื่องมุมตัวนี้นะครับ ดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ถ้าคลิปก่อนหน้านี้ได้ก็คลิปก่อนหน้านี้ใช้ไปอัตราส่วน 3 4 5 คือมุม 37 คือตัวเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ จะได้ไม่เสียเวลามาก ไม่รู้ค่าเปลี่ยนเป็น tension ก่อนครับ อีกตัวหนึ่งออกมาก็เป็นตัวที่เป็น tension ครับ คือเป็น F ครับ F เท่ากับเท่าไหร่ครับ อยู่ชิ้นนี้นะครับ อยู่ชิ้นนี้นะครับ F ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ คิดออกมา เพิ่งคิดออกมาได้ มีค่าเท่ากับ 333 ครับ เดี๋ยวมุมไม่ได้ครับ ออกมามีค่าเท่ากับ 333 ปอนด์ครับ 333 ปอนด์ครับ มุมนะครับ มุมตัวนี้นะครับ มุมตัวนี้ก็มีค่าออกมานะครับ มุมตัวนี้ก็มีค่าออกมา อ่ะ เดี๋ยวผมเขียนเทียบแกนนะครับ ออกมานะครับ ออกมาก็มีค่าเท่ากับ 74 องศานะครับ 74 องศา นะครับ ต่อมาครับ ต่อมามาดูตัวนี้ครับ อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ออกมาเป็น tension อีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะไม่รู้ว่าเป็นอะไรเลยให้ออกมาเป็น tension tension ตัวนี้เป็น FDC นะครับ หา FDC ได้ก็จะได้ FBE ด้วยนะครับ เพราะเราได้มาจากสมการ มุมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มุมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็มีค่าเท่ากับ 37 องศา 37 องศา โอเคนะครับ เรื่องมุมผมไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นข้อต่อเนื่องมาจากเมื่อกี้ โอเค ผมขออนุญาตลากคอจุด C ออกมานะครับ ลากคอจุด C มาไว้ในพิจารณาตรงนี้นะครับ ลากคอจุด C มา แล้วก็ขออนุญาตซูมไปที่จุด C และปิดข้อนี้กันครับ ซูมไปที่จุด C และปิดข้อนี้กัน ทุกท่านครับ เมื่อเราไปที่จุด C ครับ ไปพิจารณาซิกมา fx ซิกมา fy ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นจุด C พิจารณาซิกมา f sub x ครับ มีค่าเท่ากันกับ 0 ให้ฝั่งขวามือเป็น ซิกมา f sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 มีตัวไหนบ้างครับ มีตัวไหนบ้าง มีตัวแรกครับออกมาเป็น FDC ครับ และเป็น cos 37 องศา และก็ไปนะครับ และก็ไปบวกนะครับ กับ 333 ปอนด์นะครับ 333 ปอนด์ และออกมาตัวนี้คือ cos 74 องศาครับ อย่าลืมนะครับ แตกแรงเข้าแกน x นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งนี้เป็น FBC ครับ และก็ไปลบกันกับ FBC ครับ FBC ออกมามีค่าเท่ากันกับครับ FBC มาคือ FBC cos นะครับ FBC cos 37 องศา มีค่าเท่ากันกับ 0 ติดสมการไว้ก่อนครับ ถ้ายังหาไม่ได้ ก็เลยไปกันตัวต่อมาครับ เลยไปซิกมา f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 ซิกมา f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 มีตัวไหนบ้างชี้ขึ้น มีตัวไหนบ้างชี้ลงครับ มีตัวไหนบ้างชี้ขึ้น มีตัวไหนบ้างชี้ลง ทุกท่านครับ เมื่อไปดูว่ามีพิจารณาตัวไหนบ้างชี้ขึ้น ตัวไหนบ้างชี้ลง ตัวชี้ลงมีตัว 600 ครับ ตัว 600 นะครับ นอกนั้นก็ชี้ลงหมดเลยนะครับ ตัวชี้ลงมีตัวไหนบ้างคือ FBC ครับ sin 37 องศา FBC sin 37 องศา อีก 2 ตัวครับก็คือไปนะครับ อันนี้ก็เป็นลบเนาะ ลบ 333 นะครับ sin 74 องศา sin 74 องศา และก็ไปลบครับกับนะครับ ลบกับ FDC นะครับ sin 37 องศา แล้วก็ลบ 600 มีค่าเท่ากันกับ 0 นะครับ เมื่อทุกท่านแก้สมการออกมาครับ ทุกท่านครับจะได้คำตอบออกมานะครับคำตอบมาก็ค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียว ทุกท่านจะได้ว่า F นะครับ FBC เนี่ยมีค่าเท่ากันกับนะครับ ผมควรใช้สีเดียวกันเนาะ FBC มีค่าเท่ากับครับ 708 ปอนด์ที่เป็น compression นะครับ และจะได้มาครับว่าท้ายที่สุดแล้วไอ้ F นะครับ FCD เนี่ยออกมามีค่าเท่ากับ 825 ครับ 125 ออกมานะครับเป็น compression เหมือนกัน นะครับคือแก้สมการออกมาแล้ว 2 ตัวนี้ออกมาในลักษณะตัวที่เป็นเครื่องหมายลบ อย่าลืมนะครับว่าไอ้2ตัวนี้เป็น collinear กันกับตัวอีกชิ้นหนึ่งเนาะถ้าคนไหนได้ FBC แล้วนะครับ FBC นะครับ FBC ก็จะได้คำตอบอีกชนิดหนึ่งด้วย จะได้คำตอบอีกชนิดหนึ่งด้วยนะครับที่เรามีสมการ2สมการออกมา โอเคครับทุกท่านครับ เมื่อเราได้ว่า FBC มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้มันก็จะมีค่าเท่ากับ FBA ด้วยและ FCD เป็น collinear กันจากสมการด้านบนก็ได้ว่ามีค่าเท่ากับ FDE ด้วยนะครับก็เป็น tension ก็เป็น tension ด้วยกัน compression ก็เป็น compression ด้วยกันโอเคนะจำได้นะครับจำได้นะโอเคละครับพอหอมปากหอมคอครับพอหอมปากหอมคอ นะครับตรงไหนไม่ทันนะครับเรื่องมุมไม่น่าจะมีปัญหาเนาะผมขออนุญาตข้ามเรื่องมุมไปไอ้สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อต่อเนื่องกันคิดว่าจะทำได้เร็วกว่าข้อเมื่อกี้นะครับ ก็แน่นอนครับแน่นอนครับวิธีแบบนี้ก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างนะครับเป็นวิธีง่ายๆแต่ว่าก็ใช้เวลาการในการทำเยอะนะครับก็เป็นวิธีง่ายๆที่สะดวกสบายครับเหมาะสำหรับการพิจารณาถ้าเกิดโจทย์ถามหาทุกชิ้นนะครับถ้าเกิดโจทย์ถามหาที่เป็นเฉพาะบางส่วนเฉพาะบางชิ้น ผมก็แนะนำนะครับให้ไปดู วิธี method of section นะครับน่าจะดีกว่าแต่ถ้า method of section เนี่ยคนที่ทำจะต้องคล่องเรื่องโมเมนต์สักเล็กน้อยนะครับคล่องเรื่องโมเมนต์สักเล็กน้อยก็ นะครับแต่ข้อไหนนะครับก็เก็บไว้ทั้ง2วิธีแล้วครับเอาไปเช็คคำตอบกันสบายๆครับไม่ยากมากสำหรับการวิเคราะห์นะครับโครงถักของเรา โอเคครับไปเจอกันในข้อที่7ครับสวัสดีครับ